เต็งมาเล่นทายคำถามกัน
อืมเอาดิ
แมวอะไรห้ามขับ
ขับแบบไหนขับแบบขับรถงี้เหรอ
อืม
แมวเล้าเมาแล้ว
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ขอยากๆกว่านี้ได้ปะ
ปลาอะไรคุมทะเล
ปลาเก๋า
ระฆังชาติใดดีที่สุด
เบลเยียม
ครูอะไรมีปากกาแท่งเดียว
ควรเพน
คนอะไรเกิดในที่ลับ
คนยาบ้า
มีคนยืนต่อแถวกันอยู่สองร้อยคน คนที่เท่าไหร่เป็นคนอีสาน
คนที่ร้อยเอ็ด
นกอะไรอยู่ในทะเล
นกอินทรี
ไวน์อะไรกินแล้วไม่เมา
ไวตามิล
พิธีกรชอบพักอะไร
พักสักครู่
รถอะไรมีสามสิบวัน
รถยนต์
มีเรือลำหนึ่งบรรทุกคนได้ห้าสิบคน ขณะนี้มีคนอยู่บนเรือแล้วสี่สิบเก้าคน พอคนที่ห้าสิบขึ้นเรือเป็นคนท้องห้าเดือนแล้วทำไมเรือถึงจม
เพราะมันเป็นเรือดำน้ำเขายากกว่านี้ได้ปะ
รถยนต์คันหนึ่งขับบนเลนขวาด้วยความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะทำยังไงเมื่อมีรถคันข้างหลังขับมาเร็วกว่า
ชิดซ้ายไง ถูกปะ
ถูก ง่ายปะ
ง่าย เฮ้ย ก็วิ่งเลนขวามันง่ายกว่า เขาก็อยากให้เธอนั่งสบายๆไง
ถ้าจะสบายแล้วลำบากคนอื่นก็ไม่เอาป่ะ
โอเค ใจเย็นใจเย็น
หาจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
I feel you เธอคงเหนื่อยเธอคงร้อน Yes me too ค่อยๆผลัดกันเดี๋ยวทุกคันก็ได้ไป
ทายต่อนะ
จะปาดจะดันให้เหนื่อยกัน
มา
ระหว่างคนแซงซ้ายกับคนแช่ขวา
ทำไมไปเบียดไปแทรกไม่น่ารักเลยพี่จอดรถขวาง
คนแบบไหน
คนแซงซ้ายปะ
ทางอย่างนี้ไม่เอาสิแต่ถ้าพลาดไปแล้วก็ให้รีบ sorry ยกมือขึ้นมาไหว้ก่อนที่เขาจะ angry
มีเธอมีฉันร่วมทางปลอดภัยไปด้วยกัน
Yeah.
ขับขี่มีวัฒนธรรมในหัวใจ ส่งเป็นรอยยิ้มไปให้กันเปิดทางได้ง่ายได้ มารยาทและน้ำใจไทยด้วยกัน
เขายากกว่านี้ได้ปะ